จงยิ้มและทำให้ทุกคนรู้ว่า วันนี้คุณเข้มแข็งกว่าเมื่อวาน ฝันเห็นชมพู่หรือได้กินชมพู่ทำนายฝันได้ว่า ทางด้านการงาน หากผู้ฝันเป็นพนักงานประจำ ขอให้ตั้งใจทำผลงานให้มากขึ้นกว่าเดิม ให้ผลออกมาเสมอต้นเสมอปลาย เพราะโอกาสที่จะถูกตักเตือนจากหัวหน้างานนั้นมีมาก อาจจะลามถึงโอกาสการถูกตัดเงินเดือนได้เลย และอาจจะมีงานพิเศษเข้ามาอย่างใดอย่างหนึ่ง ให้คุณได้รับผิดชอบ ทางด้านการเงิน จะมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตจากการเสี่ยงโชค แต่เงินที่ได้มานั้นอาจจะอยู่ได้ไม่นาน ซึ่งก็เกิดจากความสุรุ่ยสุร่ายของตัวคุณเอง ทางด้านความรัก คนโสดอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปร่วมงานมงคล และจับพลัดจับผลูอาจจะได้เพื่อนรู้ใจ หรือพบคนที่ถูกใจ จนถึงขั้นเกิดเป็นความรักได้เลย และความรักครั้งนี้ถือว่าเป็นโชคดีของคุณ เพราะจะได้รับการเอาใจใส่ดูแลจากคนรักของคุณเป็นอย่างดี ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันว่ากินชมพู่ ตัวเลขที่ได้คือ 0 9 6 หรือ 7 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ หากฝันลักษณะนี้ เลขในกลุ่มนี้จะต้องมีมาอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ